สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับบูมจะมาทำคอนเทนต์รีวิวตามคำขอนะครับ เนื่องจากมีคนในกลุ่ม ADV350 นะครับ ติดต่อเข้ามาคอมเมนต์ไว้ว่าอยากให้บูมรีวิวอุปกรณ์ติดกล้องเข้ากับหมวกกันน็อคนะครับ นี่อ่ะอันเนี้ยในฉบับของบูมนะ บูมจะใช้กล้อง Gopro ตัว Hero 8 Black นี่ครับ ตัวนี้ตัวเดียวเลยในการถ่ายทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แต่กล้องที่บูมใช้ปัจจุบันนี้นี่คือกล้องโทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับ อ่ะคุณภาพเราไม่รู้ว่าดีแค่ไหนแต่ขอมาบูมก็ทำให้นะครับ จะทำให้เท่าที่ทำได้นะครับทุกคนอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องกันครับ เจ้าหมวกที่บูมใช้เป็นชาร์ปนี่ครับทุกคน คราวนี้ราคามันสูงบูมบอกเลยว่าบูมไม่อยากเอากาวมาแปะ ถ้าเราแปะกาวปุ๊บตอนเราลอกออกโอกาสเสียหมวกอ่ะ 80-90% คุณทำใจว่าหมวกคุณเสียแน่นอน บูมก็เลยเลือกใช้ของจากShopee หรือ Lazada เนี่ยตอนนั้นสั่งมาประมาณ400กว่าบาทของเทเซนหรืออะไรนั่นแหละอ่านไม่ค่อยออกเนี่ยครับทุกคนมันจะเป็นสีฟ้าๆแล้วก็มี ตาตัวแบรนด์ของเขา ถ้า มันมีแบบถูกๆอ่ะมันก็มีนะครับแต่บูมคาดว่าถ้าเป็นถูกๆอ่ะตัวฟองน้ำตรงเนี้ยมันจะสู้ของที่เขามีแบรนด์ไม่ได้บูมก็เลยยอมเสีย400กว่าบาทนะครับ อ่ะต่อมาไอตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบเป็นเชือกบูมก็ผูกไว้ข้างในรัดให้แน่นที่สุดย้ำว่าต้องแน่นที่สุดนะครับแล้วคราวนี้การที่เราติดตั้งเจ้าตัวนี้ครับทุกคนตรงหมวกอ่ะมันก็จะปิดไม่สนิท เห็นไหมเพราะว่ามันติดสายเชือกมันไม่สามารถสนิทได้นะครับถ้าเป็นสายทัวริ่งโอเคบูมเชื่อว่าทุกคนรับอาการนี้ได้แต่ถ้าเป็นสายสปอร์ตลมมันปะทะหมวกตลอดแล้วมันจะลอดเข้าช่องนี้ครับแต่ถ้าเป็นสายทัวริ่งอ่ะมันมีชิล ยังไงเราก็ไม่โดนลมอยู่แล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้คราวนี้ครับเจ้าตัวเฮนเซนตัวเนี้ยมันจะจับคู่กับอุปกรณ์ของ Gopro ตัวเนี้ย ซึ่งอุปกรณ์ตัวล็อกของ Gopro อ่ะถ้าใครซื้อ Gopro มาเขาจะมีแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ มันแค่แบบดันเข้าแค่นี้เองทุกคนเนี่ยติดแล้ว แค่นี้ติดกล้องได้เลยแล้วคราวนี้บูมเสริมแท่นตัวเนี้ยไม่รู้ว่ากล้องมันจะจับเห็นไหม เนี่ยครับเป็นแท่นอลูมิเนียมต่อตรงขึ้นมาทำให้มุมมองกล้องของบูมอ่ะมันสูงขึ้น ถ้าเราไม่ต่อมุมมองมันจะต่ำก็คือกล้องมันจะต่ำลงไปประมาณ เกือบ2เซนนะทุกคนแล้วมันไม่สามารถเชิดตั้งฉากได้มันจะไม่ตั้งฉากแบบนี้ได้ มันจะชนตัวพลาสติกนี้ก่อนกล้องมันก็จะทิ่มหน้าลงนิดนึง มุมมองมันจะดิ่งลงพื้นมันจะไม่เชิดขึ้นบน พอมองภาพออกปะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูถ้ากรณีเราไม่มีตัว ต่อที่บูมอันนั้นนะภาพมันจะเป็นแบบนี้ นี่มันจะต่ำแบบนี้แต่ถ้ามีตัวต่อมันจะเชิดขึ้นแบบนี้ นี่ครับจะเป็นประมาณนี้เห็นไหม โอเค แล้วคราวนี้ครับตัวต่อที่บูมเลือกใช้อ่ะมันจะเป็นอลูมิเนียม เพราะว่าบูมเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยถนอมของบางทีแบบเผลออ่ะวางหมวกแรงถ้าเป็นพลาสติกอ่ะมันหักนะครับเราก็เลยตัดจบบทที่อลูมิเนียมไปเลย ตัวน็อตตัวบนบูมก็เป็นอลูมิเนียมทั้งแท่งนะครับ อ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นพลาสติกหมดเลย เพราะว่าไอ้พวกน็อตพวกเนี้ยบูมเอาไปใช้กับไม้เซลฟี่ด้วยไงเพราะบางทีบูมไปเล่นกิจกรรม adventure โรยตรงโรยตัวอะไรเงี้ย พวกเนี้ยมันต้องฟาดกับหน้าผาถ้าเราใช้พลาสติกโอกาสหักมันสูงบูมก็เลยจบเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ใช้อันเนี้ยทั้งหมวกกันน็อกแล้วก็ไม้เซลฟี่คือถอดเปลี่ยนถอดเปลี่ยนสลับไปประมาณนี้นะครับคราวนี้ก็จะมีคำถามว่า มุมมองอ่ะมันอยู่ตรงคาง มุมเดียวแล้วถ้าเป็นมุมอื่นล่ะมันจะเป็นยังไง มันจะมีหลายหลายหลายท่านนะ biker หลายท่านติดหมวกไว้ข้างบนเดี๋ยวบูมจะให้ดูมุมมองว่าหมวกอยู่ข้างบนจะเป็นประมาณไหนอันนี้คือระดับหัวบูมอ่ะนี่ครับถ้าติดหมวกอยู่ข้างบน ก็จะเป็น feel นี้ มันจะติดตีนหมวก นิดหน่อยเนี่ยครับหรือถ้าใครมีตัวต่อเนี่ยมุมมองก็จะเชิดขึ้นมา มันจะเห็นวิวแต่ข้อเสียครับมันจะไม่เห็นหน้าปัด เนี่ยบูมชอบ feel นี้มากกว่า มองไปเห็นวิวด้วยเห็นหน้าปัดด้วยเนี่ยบูมก็เลยเลือกที่ไว้ตรงคางแล้วก็จะมีอีกมุมมองที่ biker หลายท่านชอบติดกันจะไว้ข้างหมวกแต่การไว้ข้างหมวกต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถใช้อันนี้ได้ ตัวเนี้ย มีไว้สำหรับตรงคางเท่านั้นเลยไม่สามารถมาไว้บนหัวหรือไว้ด้านข้างได้บนหัวเราก็ต้องยอมแปะกาว 3M หรืออะไรก็ตามพวก 3M บูมก็ไม่มั่นใจว่าตอนลอกหมวกเราจะมีรอยหรือมีอะไรไหมแต่บูมพูดเลยการที่เราเอากาวมาลงอ่ะทำใจไว้เลยครับ 80% 90% มีรอยมีตำหนิแน่นอนอ่ะต่อมาครับด้านข้างที่ biker เขาชอบเอาหมวกไว้อย่างเงี้ย มันจะ ได้ feel ไหนเดี๋ยวบูมจะลอง แบบถ่ายให้ดูนะครับอ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้มันจะเห็นมุมมองหมวกอยู่ด้านข้างแล้วก็จะเป็น feel รถวิ่งอารมณ์ประมาณนี้ เนี่ยครับประมาณนี้เลยประมาณนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับมุมมองการติดตั้งหมวก กับตัวกล้อง GoPro หรือกล้องอะไรก็ตามที่เราติดกับหมวกนะแล้วก็จะมีมุมมองอื่นๆที่หลายๆท่านใช้นะครับแบบต่อบาร์กับตัวรถหรือต่อด้านลงด้านหลังถ้าเป็นตัว360อ่ะ มันจะไม่ซีเรียสเพราะมันจะได้ข้างหน้าข้างหลังแต่ถ้าเป็น แบบตัว Action Cam อ่ะมันได้ทางเดียวคือมุมมองมันจะได้แค่ทางเดียวเราต้องเลือกทางใดทางหนึ่งมันก็จะมีแบบว่า ต่อบาร์ขึ้นมาไว้กับหน้ารถแบบนี้ แล้วก็ไว้กับ ช่วงข้างแฮนด์เดี๋ยวบูมจะให้ดูตรงข้างแฮนด์นะครับว่า feel มันจะเป็นประมาณไหน นี่ครับทุกคน feel ข้างแฮนด์ก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะมีข้อเสียคือมุมมองวิวมันจะแคบ แคบมากๆเนี่ยครับ อันเนี้ยตรงกลางบาร์ถ้าตรงกลางบาร์ก็จะแคบยังไงก็แคบ อยู่ที่หมวกเราอะมัน เหมือนเรามองอะไร คนดูก็ได้มองแบบนั้น อันนี้คือ feel บูมนะ feel ความคิดบูม ก็ประมาณนี้ครับ ทุกคนก็ โอ้ยเหนื่อย ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์พี่ที่ขอเข้ามาหรือเปล่านะครับ แต่ อุปกรณ์ที่บูมใช้ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้เราลอกออกได้เลย มันเป็นแค่เชือกรัดคางไว้ แต่ถ้ารัดไม่แน่นมันก็โยกนะครับ แต่เนี้ยคือบูมรัดจนแน่น มันให้เชือกมา2เส้น ก็ลองหาดูใน Shopee หรือ Lazada นะครับ นี่มันจะเป็นสีฟ้าๆที่มันจะมีคำว่า Telesense อะไรเนี่ยแหละ พวกแบรนด์กล้องหน้าน่าจะรู้จักนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นของก๊อปเกรดแท้อีกทีนึงอะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ หมวกที่บูมติดตั้งกล้อง Gopro แล้วก็ใช้ถ่ายคลิปให้กับทุกคนดู หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่สักนิดนึงนะครับ โอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ